สวัสดีค่ะท่องโลกบอนสีไปกับเจนจ้านะคะ วันนี้จะพามารู้จักตัวนี้เลยค่ะพระเอกของเรา ที่ใครๆก็ตามหา มีคนมาตามหากันทุกวันเลย ชายชลค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าทำไมทำไมคนถึงอยากจะได้มาครอบครองดูสิคะ เป็นบอนป้ายนะคะ เป็นบอนป้าย ป้ายขาวเอ้ยไม่ใช่ มัวเป็น
ป้ายแดง
เออป้ายสีแดง สีเขียวนะคะ แต้มสีแดงนะคะ นี่แหละค่ะ ความความสวยและราคาของเขาจะสูงตรงนี้เลย เป็นบอนป้าย เขียวแดงแบบนี้ ยิ่งอายุเยอะ สีแดงอย่างเงี้ยค่ะ จะยิ่งเยอะนะคะ กระดูกเป็นสีเขียวค่ะ ชายชล ชายชลดูไม่ยากเลยค่ะ มือใหม่มือเก่าก็น่าจะแยกกันออกเพราะว่า คือเห็นแล้วรู้เลยว่าตัวเนี้ยเป็นชายชลเลย ใบรูปใบโพ เป็นรูป เป็นรูป ไม่ใช่ใบโพ เป็นรูปทรงหัวใจนะคะ ทรงหัวใจ ป้ายแดง หลอดใหม่เขาก็จะออกมาแดงเลยนะคะ ต่อให้เราผ่าหัวถ้าต้นแม่เขาแดง ลูกเขาก็จะออกมาแดงเลยค่ะ อย่างบาง บางชนิดที่เป็นมะขามเอเลยนะ ชายชลสีเขียว เขาก็ยังมีโอกาสแดงนะคะ เพียงแต่ใช้เวลา อาจจะเลี้ยงนานหน่อย ใบมาออกมากี่ใบกี่ใบก็เขาจะไม่ทิ้งใบเดิมนะคะ จะแตกหลอดใหม่ออกไปเรื่อยๆ ถ้าต้นไหนออกป้ายแดงแบบนี้ หลอดที่เขาออกมาใหม่ก็จะแดงไปเรื่อยๆนะคะ ต้นนี้ตอนมาใหม่ๆก็เป็นสีเขียวค่ะ สีเขียวแบบไม่มีแดงแต้มเลย นานๆไปหน่อยจะมีแต้มมานิดนึงค่ะ นี่ เดี๋ยวอีกหนึ่งเดือนต่อมาก็จะอย่างนี้ บางท่านแนะนำให้ใช้น้ำมะนาวนะคะ ไม่รู้ว่าช่วยได้ไหม แต่คิดว่าน่าจะอยู่ที่อายุค่ะ อายุของเขา เริ่มเยอะเขาก็จะยิ่งแดงค่ะ ยิ่งต้นอายุเยอะๆจะยิ่งแดง ต้นนี้ เป็นบอนที่ราคาขึ้นยานไปแล้ว ต้นเท่านี้ก็ไม่น่าจะต่ำกว่าสองสามพันละ แต่เขาสวยค่ะ ระดับความสวยของเขา คุ้มค่าแน่นอนค่ะ น่าหาเก็บไว้ครอบครอง เป็นบอนตัวหนึ่งที่ทุกคนตามหาและต้องมีติดบ้านติด โรงเรือนไว้สัก หนึ่งต้น <laughs> สวยค่ะ ชอบ ชอบค่ะเนี่ย สีเขียว ใบของเขาน่าจะเหมือนหงสุวรรณ ผสมนางไหม คล้ายๆนะคะ แม่ของเขาอาจจะเป็นหงสุวรรณกับนางไหมก็ได้ เพราะว่า เขาสีสีเขียวผสมแดง ต้องไปสืบประวัติดูอีกทีค่ะ เราให้อาจารย์คนอื่นมาแนะนำดีกว่า โอเคค่ะ วันนี้ก็พามารู้จักชายชลก็เป็น ลักษณะการดูเล็กๆน้อยๆนะคะ นี่ ให้ดูแบบนี้ ให้เห็นเลยค่ะว่าต้นนี้คือชายชล ไม่มีใครโดนหลอกได้นอนค่ะแบบ เขาจะดูง่ายนะคะดูง่ายดูง่ายจริงๆชายชลอ่ะ มันจะไม่เหมือนบอนชนิดอื่น เห็นปุ๊บน่าจะรู้ได้เลยว่าเป็นชายชลถ้าคนศึกษามา โอเคค่ะคลิปต่อไปเจนจ้าจะพาไปรู้จักบอนสีชนิดไหนนะคะก็ฝากทุกคนติดตามและรับชมด้วยนะคะวันนี้ก็ขอตัวก่อนค่ะสวัสดีค่ะ